สวัสดีครับผมสิบกรอัญมณีนะครับ วันนี้มาแนะนำพลอยสีชมพูนะครับผมอัญมณีทัวมารีนพลอยทัวมารีนอัญมณีสีชมพูนะครับเป็นอัญมณีแห่งความรักความเมตตามหานิยมนะครับสำหรับคนที่มีความรักทั้งหลายนะครับโดยโดยเฉพาะในสมัยโบราณนะครับจะนิยมเอาไว้สำหรับเด็กนะครับเอาใช้เป็นเครื่องประดับสำหรับเด็กนะฮะก็จะทำให้เกิดความรักใคร่น่ารักใคร่น่าเอ็นดูนะครับสำหรับคู่บ่าวสาวอีกด้วยนะครับผมคนหนุ่มสาวก็นิยมนะครับและนอกจากนี้เวลาหลับนอนก็จะเอานิยมมาไว้ใต้หมอนเพื่อจะให้ทำให้นอนหลับฝันดีนะครับผมอันนี้คือความเชื่อของคนในสมัยโบราณในชุดนี้เป็นพลอยก้อนนะครับผมเป็นพลอยก้อนที่ ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะครับยังไม่ผ่านการเจียระไนนะครับผมยังไม่ผ่านการเจียระไนนะฮะตัวนี้ สวยงามมากเลยนะครับผมแต่ผมให้ช่างเขาไปเจียระไนอยู่ประมาณนะ ร้อยกว่าเม็ดนะครับยังไม่ยังไม่เสร็จนะครับผม ร้อยกว่าเม็ดชุดเดียวกันนี่แหละครับผมแต่ใหญ่ใหญ่กันนิดๆหน่อยนะครับผมคัดไซส์ออกไปนะครับผมที่แต่งไว้นะครับผมตัวนี้สวยๆหมดทั้งนั้นหมดเลยนะครับสนใจที่ต่อก็ได้นะครับศูนย์ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์นะครับของสิบกรอัญมณีเป็นอัญมณีแห่งความรักความเมตตามหานิยมนะครับตัวที่สวยจะหายากหน่อยนะครับพลอยสีชมพูเขาเรียกทัวมารีนสีชมพูพลอยทัวมารีนจะมีหลายสีนะครับมีทั้งสี ฟ้าสีเขียวนะครับสีดำนะครับผมแล้วก็สีแดงสีแดงเข้มๆก็มีนะครับอันนี้คือพลอยทัวมารีนนะครับผมแต่วันนี้ที่ผมเอามานำเสนอให้ชมในวันนี้นั้นเป็นอัญมณีทัวมารีนสีชมพูอย่างเดียวนะครับผมโดยเฉพาะในในชุดนี้นะครับผม ในชุดนี้นะครับ ชุดนี้ เป็นพลอยที่เจียระไนสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเจียระไนสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะผมขายเป็นคู่นะครับชุดนี้นะอย่างคู่ เป็นหลังเบี้ยตัวนี้นะครับผม ตัวนี้หลังเบี้ยสวยนะครับตัวนี้ หลังเบี้ยตัวนี้ หลังเบี้ยกลมนะครับหลังเบี้ยกลมนะครับ เนื้อพลอยสะอาดนะครับสำหรับทำต่างหูสวยงามมากเลยนะครับผมตัวนี้สำหรับทำต่างหูสวยงามมากเลยนะครับไม่มีตำหนินะครับเนื้อพลอยสะอาดนะครับผมสำหรับทำต่างหูน้ำหนักหนึ่งกะรัตสิบ ห้าตังค์นะครับหนักหนึ่งกะรัตเศษๆนะครับผมในชุดนี้ส่วนในชุดนี้นะครับผม ชุดนี้สำหรับทำต่างหูเหมือนกันสวยนะครับผมทำต่างหูไม่หนักนะครับเพราะมันทำเป็นแบนๆสำหรับทำต่างหูนะครับชุดนี้หนักสองกะรัตนะครับผม หนักสองกะรัตเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ชมนี่ สวยสวยงามมากเลยนะครับเนี่ยประกายไฟดีถ้าถูกแสงไฟเนี่ยเพราะเนื้อพลอยมันสะอาดนะครับหน้ามันกว้างใหญ่นะเป็นทรงรูปไข่นะครับผมตัวนี้ เนี่ย สวยงามมากเลยนะครับผมนะ ตัวนี้สนใจติดต่อกันมาได้นะครับ ศูนย์ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ นะครับของสิบกรอัญมณีนะครับไว้ชมกันให้ชมกันใกล้ๆนะครับผม ให้ชมกันใกล้ๆนะครับ ทัวมารีน pink tourmaline นะครับก็คือทัวมารีนสีชมพูนะครับเนี่ย บางแต่ประกายไฟดีนะครับ เห็นไหมประกายไฟวับวับแวมแวมเลยนะครับทำต่างหูนี่สวยงามมากเลยนะขายเป็นคู่นะครับ ชุดนี้หนักสองกะรัตนะครับ ขายเป็นคู่นะครับหนักสองกะรัตสวยงามมากเลยนะครับเห็นไหมนะครับประกายไฟประกายไฟดีมากเลยหรือไปทำเป็นจี้สร้อยก็สวยงามมากเลยนะครับผมทำเป็นจี้สร้อยก็สวยนะครับผม ตัวนี้สวยสวยหมดทั้งสองทั้งสองเซตเลยนะครับผมสวยทั้งสองเซตเลยสนใจติดต่อว่าได้นะครับ ศูนย์ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ นะครับของของสิบกรอัญมณีนะครับผมของสิบกรอัญมณีนะครับผมอัญมณีแห่งความรักความเมตตามหานิยมนะครับผมแล้วมาดูในไอตัวที่ผม เนี่ยไอตัวที่โกนไว้นะครับผมตัวนี้ตัวนี้คือเรียกว่าพลอยยังไม่ไม่ผ่านการเจียระไนนะครับผมยังไม่ผ่านการเจียระไนสวยนะครับชุดนี้ก็สวยนะครับเป็นอัญมณีแห่งความรักนะครับพลอยสีชมพูเขาเรียกว่าพลอยเมตตามหานิยมพลอยทัวมารีนนะครับผมพลอยทัวมารีนนะครับผม สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ นะครับของสิบกรอัญมณีหรือดูในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 สิบกร ดอท คอม นะครับเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 สิบกร ดอท คอม นะครับผมในชุดชุดนี้เป็นสองชุดนะครับที่เจียระไนไว้ตัวนี้คือเป็นหลักเบี้ยนะครับสำหรับทำต่างหูนะครับผมในคู่นี้หนักหนึ่งกะรัต เศษเศษครับหนึ่งกะรัตหนึ่งสิบห้าตังค์นะครับผมส่วนชุดนี้หนักสองกะรัตนะครับผมสำหรับทำต่างหูเหมือนกันนะครับ สำหรับทำต่างหูเหมือนกันนะครับผมหรือจะไปทำจี้สร้อยก็สวยนะครับชุดนี้ เพราะเนื้อมันสะอาดเหมือนกันครับประกายไฟดีนะครับบางแต่ก็สวยนะครับสวยเด่นมากเลยนะครับเห็นไหมนะครับโอ้โห อัญมณีแห่งความสมหวังอัญมณีแห่งความเมตตามหานิยมนะครับพลอย pink tourmaline นะครับเรียก pink tourmaline หรือทัวมารีนสีชมพูนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำพลอย pink tourmaline สวยงามไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับและโอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับจะเป็นพลอยอะไรอย่าลืมติดตามชมในช่องของสิบกรอัญมณีนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม